สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามทั้งช่องฮ๊อดดี้และพล Official ครับ รายการเลยรายการเลยลูกพี่รายการเลย
ไอเอกมีแม็กบอ
น้องมานะ
มีแม็กบออยู่นี่
มันบ่มื้อนี้มันบ่
พอได้อยู่ครับมื้อนี้ก็ได้
พอได้ปนได้แก้วเนาะ
ไม่ได้ปนได้แก้วอยู่ครับ
มือเลี้ยงเขาไปหาหยิบไปเป่าเป่าคุณไป
คือ
อ่า พอได้ปนได้แก้วอยู่น้องว่า
ปนกันสิปนถ้วยบักใหญ่นึงพุ่นล่ะ
ปนปลาว่านแหม
ถ้วยกะเหลียเนาะ มื่อนี้บ่มีบ่มีคน
ปนปลาว่านพอได้ปนได้แก้วอยู่น้องว่า
มึงเสี่ยวหกใส่ใส่
<laughs> เนี่ย สมัยตะกี้เขาเจ้าใส่จังซี่แหล้วเนาะ
แยงลัง
แผงหลัง
เอิ้นหรือว่าเบิดหรือว่าเอิ้นอย่างหนึงเนี่ย หลวงพ่อแล้วมาถามหาอยู่นั่น
ฮะ
เป็นหยัง
หลวงพ่อแล้วมานำหามานาอยู่
น้ำหาประตูโค้ง
ประตูโค้งวัดมันบ่เห็นนี่
อ้าว
โอ้ย เอาบัด หนีบตัว
ข้อให้กันแล้วบัดนี้ มันเข้าบ่ได้มันข้าประตูโค้งวัด
หนีบ เข้าบ่ได้เนาะ เนี่ยครับ
เฮ็ดให้กันแต่งให้กันยับขึ้นอีกยับมันมันเอาวางลงนี่ซ้ำใดเออยับขึ้นอีก
น้อง นี่พี่น้องเฮา คุณนะ
ไปไปไปใส่สูทไปใส่สูท ใส่สูท
หนีบแล้ววันนี้หนีบแล้วครับ อันนี้ซุปได้บ่อันนี้ซุปได้บ่แกคือเอา
เอามันมันได้อยู่ติถูกพอดี
ถอดแผงหลังสิบ่ง่ายกว่าติคือมันใส่ยากบ่
มันใส่ยาก
เอาติ
มา
สมัยตะกี้ฮ๊อดดี้เป็นหมอลำใหม่ๆก็ใส่จังซี่แหละครับพี่น้อง
บ่ได้เติมน้ำมันลงกรุงเทพ
ใหญ่กว่านี้อีกหนักบ่คักเพชรสมัยตะกี้มันบ่เม็ดน้อยจังซี่เด้มันบ่ได้เป็นจังซี่เด้
แม่นบ่
สมัยน้ำเตย
โอ้ยหนักเด้อหนัก
แม่นสมัยน้ำเตยเม็ดบักยังไง ไปลูกพี่ ใกล้แล้วได้ลูกพี่แล้วเพียงเดียวเท่านี้
เอาบังไปด้วยดิ
จังดึงออกทั้งข้างเอาย่ำ
แบตเบิดพอดี
เบิดพอดีเกือบบ่แล้วเกือบตัวนี้
นี่เป็น
นี่พี่น้องเฮา นะปินก็มีปิน ใส่ปินน้ำปลอม
เอาจากไซเนี่ยพี่
เจ้าเจ้าว่าปินเจ้าว่าอันเอียงกรอบแผงหลังเจ้าว่า
แผงหลังประตูโค้ง แล้วลำดวน ต้องไปแต่ง เออ มาลาหวานกันทำลำดวนหวาน
หมดแล้ว
ฝากไว้ด้วยพวกกัน
ดี ดีใจน้ำกัน
สุดยอดครับ
อันนี้
จากใจเอ่ย
จากแม่ฮักครับ
จากแม่ฮัก
มีจากแม่ฮักมานะอีกพวงหนึ่งเด
จากไป
อันนี้กำลังใจ อันนี้กำลังใจจากไลฟ์สด
เอาน้ำเหลืองก็มัดหัวเร็วเถอะ
กำลังใจจากไลฟ์สด
เอาจับพึ่งออกให้เบิ้งกันนะ
เนี่ยเพื่อเพื่อว่ะเพื่อว่ะ
เออ
เพลงมากูไก่มาแล้ว
ที่หวานๆประสานเสียงปรบมือกันน่ะ เออ
นี่
มาได้ครับพี่น้องไป
ไม่ตื่นเต้นเลยบัดนี้
ยิ้มมันบานประสานเสียงปรบมือ
ไปบัดนี้เวลาเนาะ
อ๋อเขาบ้านนอนแล้วครับมัน เขาก็จะไปตัวมันเขาบ้านนอนแล้ว
ของเก่า เห็นแล้วพาใจเหงา คิดเห็นหน้าผู้สื่อ เหลือไว้
เพลงแรกของเตยล่ามือนี้ครับ
แต่กลิ่นไอ
อีหลามันบ่ลูก
กะมันคืออ้ายนั่นล่ะ
หมอนเอ้ยหมอน
<laughs> ผู้ใดเนี่ย
หมอนเอ้ยหมอนคันมันเจ้าปากไก
กำลังใจจากไสเนี่ย
ฮอดสิบอกกับของบอก
พอสุภาพ
ว้าย <laughs>
พอสุภาพครับ
แทบน้ำตาไหลนองเบิ่งแต่หมอนได้นอน
พ่อหัก แอล เอ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ กำลังใจ สีเกตครับ
พี่น้องยาวเข้ามายาวลงจากหนาเวที
มันเตือกทางแล้ววังหันโอ้ย
สนามของเราอยากจะ
แม่ใจดีครับผมมันตีลังกาได้พี่น้อง คนหลายหลายครับเตยล่าแล้วคนยังหลายอยู่
แต่สีละนอสมพอผู้สาวผู้สอนอนคนเดียวได้บ่ถ้าบ่มีน้องถ้าของฝัน
แสงงามมองนี่ มองนี่แสงงามแล้ว ศิลปินกำลังลังมากครับพี่น้องกำลัง
พี่น้องที่สุดตัวพี่
พากันเตรียมตัวขึ้นมา
เมื่อจากกันก็ปวด
เมื่อนี้เดินทางไกลครับเมื่อนี้
หากหาฝันที่มีเล่
ไปวัดบางปิ้งครับเมื่อนี้พี่น้องครับ
ออกเดินทางมากันยังเป็นหมอนทาง
พระเอกพระเอก ขึ้นมาได้ค่าหาง
ดีใจทั้งสองทางได้เจอเขาไป
ค่าหางขึ้นมาได้
ไหม นอนไกล
ค่าหางเจละ
นอนกอดนอนกอดความฮัก
ก็บ่เห็นฉากฉากพระธิดา
ถนอมความเอาใจใส่บ่อ้อย
ฉากพระธิดาก็บ่เห็น
ก็พัฒนา
บ่ผิดที่แท้เจ้าสิไป
เอาบอกไม่ได้เป็นบอก
เป็น
คือหาที่ได้ตอนไป
เป็นเกียรติขายุ่งเมืองของกันไส้
ตาม
โอ้ออกมาเป็นการใช่บอก อ๋อน้องพ่อ
เป็นขาพยุเป็นเกียรติขายุ่งเมืองของกันไส้ละจ้า
ใจอายใจเองมาตั้งหน้าเจ้ากับพี่
อ๋อ
เป็นขารับใส่ผู้เฒ่าขาโค้ง
อันใจหมอนสะสะท้อนความหัวใจ
ก็พ่อบ่เห็นหรอแม่
คนที่ใจหูจักน้องหลัง
ว่าไปเลย
ไปไป
ผมเอาไว้อีกของต่อทางทางดวงใจเขาเห็นหมอนเก่าๆที่เจ้าสวยมา
เออม้วนก่อน
ก็มาตามหา
น้องปันปันครับกำลังแต่งตัว
บอก แต่ก็เห็นเจ้าของทำไม
กำลังใส่รองเท้า
ข้าเป็นคนข้ามีหัวใจ ย่อมอ่อนไหวเจ็บช้ำก็มอง
มาแล้วมานะมาแล้ว
มันคอยสะท้อนสงสารหมอนเหลือเกินหัวใจ ยังได้พยังมีหมอนทางยังได้พยังมีหมอนทางเพื่อนหักพ่อเจ้าของเจ้าเห็นพี่น้องเห็นหมอนเก่าๆแม่แก้วอยู่ว่าเศร้าใจแต่เก่าเจ้าอยู่หมอนใส่เจ้าจากไปหมอนมองมองคำแนวเป็นหอดแล้วหัวใจทำเหลือใจทำกระทำไป
ฟ้อนฟ้อนลาฟ้อน
รับกินของน้องมานะได้นะ
ก็นะ
ของผม
ของผม รักกินของน้องมานะพนัน ตะเว้นขึ้นแล้วพี่น้องตะเว้นขึ้นแล้ว หกโมงแล้วครับ มาแล้วมาแล้วโลโก้มาแล้ว อันนี้บ่แม่นอันนี้
ไอ้สุดแตก
เออดีแล้วอ้วนตัวนั้น
แม่ไปบอ ไปกรุงเทพค่ะ
น้องโลโก้ คนนะครับเป็นได้กำลังใจมัน
บักทั่วผู้ใด
กำลังใจจากใครเนี่ยกำลังใจ กำลังใจจาก เอฟ ซี ครับ ร่วมวันนี้ครับโอ้ สุดยอด ได้การเลย ผู้บันไดเสมอเนาะ เบิ่งแล้วนี่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเห็นแล้ว
ไม่คือแบบ
อันนี้เห็นก่อนหมู่ สุดยอดอันนี้ก็สุดยอด
มันหัว
แฟนคลับครับผม แหม
เหมือนไซโค
เตรียมตัวออกเตยล่าแล้วครับพี่น้องครับผม เมื่อแรงเขาสิเดินทางไกล นางเอก เมื่อแรงพวกเขาสิเดินทางไกลครับ ไปวัดบางปิงครับพี่น้องครับ หลังจากเสร็จจากเตยล่าแล้วแล้วก็เก็บของเก็บหยังไปเลยครับผม ก็ฮอดดีอาจจะพักอยู่แถวสระบุรีแหละครับผมต้อง แล้วไปนางเอกแล้วไป ได้บ่ได้สิ นางเอกค้าอยากน้ำเกือบ นางเอกค้าอยากน้ำเกือบ ไปเข้าพี่น้องครับลาพี่น้องไปเพียงสำนีครับพอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ